เจปังหมายเลข24 แบบใหม่ ขนมปังฝรั่งเศส ที่ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพ และเรื่องของภูมิแพ้ โดยใช้นมของฮานาโกะเป็นวัตถุดิบหลักว่าแต่มันจะเป็นยังไงกันนะ ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย SAITAME แหล่งรวมคนรักอนิเมะ เจปังหมายเลข 24 ปรากฏให้เราเห็นในเจปังตอนที่ 5 ที่อาสึมะและคาวาจินั้นได้รับโจทย์จากมัตสึชิโร่ผู้จัดการปังตาเซียสาขามินามิโตเกียวว่าให้ทำขนมปังที่ม้ารับประทานมาซะ โดยเขานั้นให้เวลาถึงวันพรุ่งนี้เท่านั้น และถ้าเขาทั้งสองไม่สามารถทำได้ก็จะถูกไล่ออกในทันที ซึ่งสาเหตุที่ต้องทำขนมปังม้ารับประทานนั้น ก็เพราะว่าขนมปังที่ม้าจะยอมรับประทานต้องเป็นขนมปังที่ดีและไม่มีโทษต่อสุขภาพ เนื่องจากในอดีตผู้จัดการนั้นเคยทำขนมปังที่น้องสาวของเขากินไป แล้วเกิดอาการภูมิแพ้เฉียบพลัน เนื่องจากละเลยในเรื่องนี้ไปทำให้เขาเกือบสูญเสียน้องสาว อันเป็นที่รักไป แต่แต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็เริ่มทำขนมปังโดยใส่ใจในเรื่องของภูมิแพ้มากขึ้น โดยเฉพาะขนมปังในหัวข้อครั้งนี้ อย่างขนมปังฝรั่งเศสที่เป็นขนมปังประจำโต๊ะอาหารที่มักจะมีอยู่ทุกบ้าน ดังนั้นจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก โดยสาเหตุหลักของอาการแพ้นั้นมาจากเนยที่ทำมาจากนมวัว โดยในนมวัวนั้นมีสารอัลฟา S1 ที่เป็นสาเหตุของการเกิดภูมิแพ้ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องทำขนมปังที่ไม่ใช้เนยหรือนมวัว แต่ยังคงรสชาติความอร่อยไว้ได้อยู่ออกมา อาสึมะนั้นจึงได้โทรไปปรึกษาพี่สาวของเขา และได้นึกถึงนมฮานาโกะที่ครอบครัวของเขานั้นดื่มมาตั้งแต่ยังเด็กจึงได้นำนมนั้นมาทำเป็นเนย และสร้างเป็นเจปังหมายเลข 24 แบบใหม่ เจปังฝรั่งเศสขึ้นมา ซึ่งถึงแม้ว่าม้าจะไม่ยอมกินเจปังหมายเลข 24 และเกลียดถึงขั้นกระทืบซ้ำก็ตาม แต่เมื่อคาวาจิและผู้จัดการได้ลองชิม ก็ถึงกับล่องลอยไปในอวกาศจนได้เจอกับกลุ่มดาวแพะแบะๆเลยทีเดียว นอกจากนี้ขนมปังยังเปรี้ยวและมีกลิ่นหอมของแป้งหมักที่ไม่มีในขนมปังนมทั่วไปอีกด้วย เพราะในนมแพะนั้นแตกต่างจากนมวัว ตรงที่ไม่มีสารอัลฟา S1 ที่ทำให้เกิดภูมิแพ้ และนอกจากนี้ขนาดของอนูไขมันในนมแพะยังเล็กกว่าของนมวัวมากทำให้มันสามารถแทรกซึมเข้าไปในแป้งโดได้ดีกว่า ส่งผลให้ขนมปังมีความนิ่มและรสชาติที่กลมกล่อมมาก นอกจากนี้นมแพะยังมีสารอาหารอยู่สูง เพราะมีทอรีนมากกว่าของนมวัวถึง 20 เท่าเลยทีเดียวทำให้ถึงแม้ว่าม้าจะไม่กินขนมปังนี้ แต่ผู้จัดการกลับถูกใจในแนวทางการทำขนมปังของอาสึมะเป็นอย่างมาก และได้ตัดสินใจ รับทั้งเขาและคาวาจิเข้าทำงานที่ปังตาเซียสาขามินามิโตเกียว ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจะจบไปแล้วนะผมสำหรับเจปังหมายเลข 24 เจปังฝรั่งเศส ที่เราหยิบมาเล่ากันในวันนี้ขาดตกอะไรไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ส่วนลิงก์เราได้แปะไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับ SAITAME ในทุกช่องทางด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ